ฟัสียงซนน่ะฟังเสียงมักวีดเด้อ すげえ

แล้วแม่ว oh, oh ัด oh, ว oh, oh. oh. uh ัดโอ้ยเออเออเออผุุดหมักบ้านไปพุ่นสงสงุเบ่งกรรมการพุนเออเอาละแม่ วนอวึ่งแสนพันบาทหนะแสนพัว่า ใช่เนรอคารินเป็นระเบียบอยู่เม่เป็นระเบียบขนาดนั้นแหละก็บเป็นยังคนเป็นนำกรรมการมเมอ่าอยไมนึ่ง่ะเอเอเอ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 อย่

กันซับกันเออเออเอาละอ้วนอ้วนโอ้ยนักนักโทษเฉาไปเนาะเตะบมไปกันเนาะนี่คือกันเยอะเอาเลยที่สิบวันนาแล้วม่สี่สิบวันโอ้ยไก่โอ้โหโอ้โหมันมีคู่มันซื้อเชีเชียง เบอง์มาป้าเดีวมิจอาเนาตาประตูนี่นะใรถทีไปใช่กที่้อตวให้เจ้าโทอยู่ตัที่ทัที่จะไดเอาให้กูกย่างก็บอกเล็กน้อยแล้วบอกห้เจ้าโตอยู่ว่าไปกินกระปุนมาเมจ้าบอกคนาตได้จ้างในนี่หูผู้ด้อเปิดวเลูกน้อันนวีสองคนบอกว่าไปกินกระปุนข้าเดียวไปเว้นแม่ฉัน คุยคิดว่าไอเตะคคุยสู้โทวใเคุยคิดว่าไอเตะคคุณนำไอเต๊คอะไรไปแต่มีมาบุญเอาลูกไปไปแต่ไม่ลูกอยู่นี้กาฮันเละบินหันตัฮัลโลจังไรเลยลูกอยู่ซสาจังใน ปมาทีสามมาทีสามปหูเจียน่ะฮะมโชิยอกมูกระไฮมบซอนซนซอนเนไป่บนอซ้อไปอยู่นนนไปอยู่นบนนู้นับกาดมาลิโอเอ้จะเผาก้นหันจีสั่นเหเอ้านี่นะ มั่นตีมุกเจ้าสองคนก็มาอยู่น้ำกันยนับตีมาริโอโอ้